อ้าวงวดที่แล้วแตกสองตัวเนาะที่จับชุดให้นะครับ อ่าดูซ้ายมือนะครับด้านบนเด้อ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเด่นเจ็ดตัวนะครับเมื่อก่อนเป็นสูตรมาครบสี่ตัวเนาะ แต่พักหลังมันมาครบบ้างไม่ครบบ้างผมจึงแยกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกมาสองตัวเลยสี่กับหนึ่งนะครับกลุ่มที่สองมาเลขเจ็ดนะครับและสูตรที่สองเข้าเลขห้านะครับส่วนเลขโปรแกรมมาซ้ายขวาเลยนะครับซ้ายเข้าเลขสี่กับเลขหนึ่งขวาเข้าเลขเจ็ดนะครับนี่คือเลขที่ออกนะครับห้าเจ็ดสี่หนึ่งก็ยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณเนาะสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เอาเรามาคำนวณสองสูตรนี้กันต่อนะครับพร้อมกับสูตรโปรแกรมจะค่อยจับชุดกันนะครับอ่ะเราไปคำนวณกันเลยนะครับไปครับ ให้สังเกตลูกศรเด้อลูกศรสีแดงนะครับพอเริ่มกับสูตรแรกนะครับ สูตรเจ็ดตัวนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวกศูนย์มันก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ อ่าผมแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่สองนะครับ แล้วก็บวกสามเด้อพอได้ศูนย์แล้วบวกสามก็ได้สามนะครับบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหกนะครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ กลุ่มที่สองนะครับสามสี่หกนะครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สังเกตลูกศรนะครับ ให้ใช้หลักแสนนะครับใช้หลักแสน ใช้หลักแสนสี่ครั้งนะครับสี่ตัว อ่านี่นะครับตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับ บวกหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับ เอามาตั้งบวกกันเลยนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า สี่ตัวนะครับแล้วก็บวกหนึ่งหลักหน่วยนะครับเท่ากับ อ่าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบตกเลขศูนย์นะครับ เก้า สอง สิบแปดนะครับ แปดบวกเก้าได้เจ็ดนะครับ อ่าได้เจ็ด พอได้เจ็ดแล้วเราบวกสามก็ได้สิบเอาเฉพาะเลขศูนย์หลักหน่วยนะครับ อ่าสรุปแล้วสูตรที่สองนะครับเป็นเจ็ดกับศูนย์นะครับ อ่าก่อน ก่อนเราจะจับชุดนะครับไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับ อ่านี่คือสูตรโปรแกรมนะครับที่บอกให้จับซ้ายขวานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่ด้านบนเด้อ ไม่ให้มันบังข้างล่าง นี่นะครับ อ่าซ้ายมือนะครับเด่นหนึ่ง สอง เจ็ดนะครับนำไปจับคู่กับขวามือนะครับ เก้า สี่ ห้านะครับและตรงกลางผมปิดไว้บางๆนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่ามันคือเลขอะไรนะครับคือศูนย์ แปด สาม หกนะครับงวดที่แล้วตรงกลางก็เข้าเลขห้านะครับแต่ว่าผมไม่ใช้ตรงกลาง ผมใช้สามตัวซ้ายขวานะครับ ทีนี้งวดที่แล้วนะครับผมใช้สูตรที่สองเนาะนี่ซึ่งงวดนี้ก็เจ็ดกับศูนย์นะครับ ผมจะใช้เจ็ดกับศูนย์จับกับ กับตัวไหนดี อ่าแล้วผมเทียบนะครับ ผมเทียบผมนำเลขโปรแกรมมาเทียบนะครับซ้ายมือหนึ่ง สอง เจ็ด อ๋อนี่ มันชนเลขเจ็ดนะครับ ส่วนขวามือนะครับ ขวามือเก้า สี่ ห้า ส่วนขวามือเก้า สี่ ห้าอ๋อนี่ชนเลขเก้า กับเลขสี่อ่า ฉะนั้นผมจะใช้เจ็ดกับศูนย์นะครับจับคู่กับเก้า สี่ ห้านะครับ ก็ให้ทุกคนจับคู่กันเองนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จับคู่กันเองแต่หากใครจะตามนะครับใครจะตามผมไม่รับประกันว่าจะถูกนะครับแต่งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับห้า เจ็ดก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ อ่ะผมเริ่มเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์จับคู่กับอะไรดี จับคู่กับเก้านะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้าเสร็จศูนย์ สี่นะครับแล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ อ่ะต่อไปเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับ เอาแค่นี้พอ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะครับ ก็ให้ทุกคนจับชุดเลขกันเองด้วยนะครับไม่ใช่ตามผมอย่างเดียวนะครับ อ่านี่นะครับทวนอีกทีนึงนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าตรงกับบนล่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เทียบดูกันเองนะครับเลขเด่นแล้วก็จับคู่กันเองนะครับจะจับวินจับสลับก็ได้จะจับซ้ายขวาก็ได้นะครับหรือจะตามผมที่ผมจับไว้ให้ก็ได้ตรงกับบนล่างนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับสูตรก็บอกไปแล้วนะครับวิธีการคิดนะครับต่อไปก็เป็นคุณแล้วนะครับตัดสินใจกันเองเด้อ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ